ปลุกเสกดังต่อไปนี้ 1. พระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ศรีระเตโช วัดคลองกระพัว จังหวัดอุตรดิตถ์ 2. พระราชวชิรากร เจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ วัดท่าไม้เหนือ 3. หลวงปู่นวล วัดหนองจอก จังหวัดพิจิตร 4. พระมหาสุรศักดิ์ วัดประดู่ฉิมพลี จังหวัดสมุทรสงคราม 5. หลวงปู่อุทัย วัดสะสองตอน จังหวัดลพบุรี 6. หลวงพ่อบุญมา สำนักแก้วทอง จังหวัดปราจีนบุรี 7. หลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา 8. หลวงปู่ดุสิต วัดไผ่แขก จังหวัดสุพรรณบุรี 9. หลวงพ่อรัก วัดสุทธาวาส จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 10. หลวงปู่ทูบวัดลาดน้ำขาว จังหวัดสุพรรณบุรี 11. ครูบากร วัดดอยคีรี จังหวัดตาก 12. พระครูวิจิตรชยากร วัดธรรมิกาวาส จังหวัดชัยนาท อย่าลืมไม่ควรพลาด งานปลุกเสกวัตถุมงคล เหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
ใส